ครับไว้อยู่กับผมอู่เจริญภูมิการช่างนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบรถชงเชงโครงไก่นะครับ มาดูอันนี้คือติดเครื่องแล้วเมื่อเช้าคือรื้อออกห้างมากเลยสภาพดูไม่ได้ แล้ววันนี้เราคือเปลี่ยนจากคาบูเป็นหัวฉีดนะ นี่คือรถจีนนะไม่ใช่รถผมนะ แล้วเราก็จะใส่สายคันเร่งก่อนนะแล้วก็เหลือถังน้ำมันกับกล่องไฟนะ
ตัดไปตอนตัวประวัติที่ละ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งสายคันเร่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคันด้านบนนะครับ ประกับด้านบนนะ แล้วก็ ที่เหลือเราก็เหลือแค่ติดตั้งล้อแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ รถก็ยาวพะโล้เว้ย
อาหารน้ำคือไหวนี่แหละ
ครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือติดตั้งล้อนะครับ แล้วตอนนี้ แล้วตัดไปตอนติดตั้งล้อเสร็จเลยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่โช้คนะ ผมก็ทำที่โช้คนะแล้วก็ช่างผมก็ช่างมากก็ได้ ใส่กุญแจรถนะ ก็เราก็ได้ขับได้เลยนะ ที่ได้ขับตอนไหน ไม่ตี 2ก็ตี 4นะครับ กลับไปเลยรอดูเป็นชั่วโมง ทีนี้เจอกันยาวๆครับ ไม่ต้องห่วง
นี่บอกเขาบอกว่าอย่าว่าสุภาพได้
โอ้ยเพียงเก่า เงียนหมดกัน โอ้ใจนะ แล้วเรามาตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเรากลับไปเลยไปตอนนี้เราก็ได้ใส่โช้คเสร็จแล้วนะ ต่อไปก็เป็นการใส่ล้อใส่ถังนะครับ ก็เตรียมสตาร์ทขับได้เลย เราไปดูตอนใส่ถังเลยนะครับ ขั้นตอนใส่ล้อนะ คือเราจะค่อยๆปั้นคันนี้ไปนะเพราะ อะไรมันค่อนข้างหายากนะเพราะรถคันนี้มาจากจีนเลยนะ ไม่ใช่จีนธรรมดาจีนแดงด้วยนะคุณผู้ชมนะ เราก็ใส่ไปทีละนิดทีละน้อยก่อนนะ
อันนี้เรายังไม่ได้ใส่เบรกใส่โซ่นะครับ เราใส่ให้ดูเฉยๆนะครับ
ของมาของยังไม่มานะครับ เอาขอนมาดู รอเข้าไป
เราว่ามันไม่เข้าเลยนะครับ
ยังแบบแรกจะบอกเขา เอ็งใส่หลอดค่ะ
คือข้อพิพาทเล็กน้อยนะครับ
มึงก็ใส่แต่หลอดไฟกูใส่อันนี้
<laughs> ว่าหวาเม
ดูคุณที่นางเฮ็ด เอาละครับ เอาละครับเปลี่ยนล้อนะครับพี่น้องครับ ไม่รอแล้วครับ ว้าย มาดูครับดูความลื่นกันครับ
เหี้ยเสียงดัง
มาดูความลื่นกันนะ เราก็มาดูความลื่นของล้อตัวนี้กันนะครับดูครับ แต่ทำยังไงครับลูกปืนไม่ได้ใส่ครับมาลืมใส่ลูกปืนนะครับ
อันนี้ก็ใส่แบตนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็แค่ทำรองเฉยๆนะครับแค่ ประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างเฉยๆแล้วพรุ่งนี้เราจะใส่ทั้งหมดเลยนะคิดว่าของแบบถึงพรุ่งนี้ของไฟโซ่อะไรดุมเติมมาน่าจะมาหมด แล้วก็ใส่เป็นพรุ่งนี้นะครับจะได้ขับเดี๋ยวขับให้ดูเลยว่าจะจับกีให้ดูด้วยว่ากี่กีนะครับ
นี่ก็ขั้นตอนการใส่แบตครับ
ใส่โลงใหม่ก่อนอายเขา
เพื่อไอ้เหี้ย
ดาวของนี้
แล้วเรามาชมตอนที่มันเสร็จกันเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้มาทำสายคันเร่งใหม่นะครับ เนื่องจาก อันเก่ามันเหี่ยนไปนะครับ มันไม่สามารถ บิดได้นะ มันเป็นบิดได้นิดเดียวนะครับเราเลยทำอันใหม่นี้ขึ้นมายาวกว่าเดิม เรามาดู ช่างใหญ่เขาทำกันนะ ว่าเขาทำกันยังไง เอาคาบูมาใส่หัวฉีดครับ ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ ก็รอดูครับ ช่างใหญ่เขาจะโมดิฟายให้ดู แล้วเรารอดูตอนทำเสร็จเลยนะครับ นี่ก็คือแบบโมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆที่จะทำให้รถมันวิ่งได้ ให้มันขับได้ ก็คือมาทำเองกับมือนะครับเจ้าของรถ ฮะ ระหว่างที่เราดูรอช่างทำแล้วก็มาดูก่อนว่ารถคันนี้เป็นรุ่นGTX นะครับ GPX คือว่า ตอนแรกมันก็ขับได้อยู่นะ มันมีคนหนึ่งมันอวดเก่งครับทำไปทำมาพังครับ เลยต้องรื้อทำไม รื้อคนเดียวไม่ว่าครับลำบากพวกผมด้วยนะ ไม่เป็นไร พี่น้องกันก็เลยช่วยกันไปครับ ช่วยได้ ก็ว่าเครื่องตัวนี้คือมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรไม่รู้มันเดินไม่อยู่ครับ มันดังก็แค่ ก็เลยเอาไปดูให้แอนแอดดูนะครับ แอนแอดก็ไม่รู้ก็เลยเอากลับมาทำเองประกอบเครื่อง ไปกลับไปตะกล้องมาดูที่ช่าง ครับตอนนี้เราก็ได้มาทำสายคันเร่งใหม่นะครับ เนื่องจาก อันเก่ามันเหี่ยนไปนะครับ มันไม่สามารถ บิดได้นะ มันเป็นบิดได้นิดเดียวนะครับเราเลยทำอันใหม่นี้ขึ้นมายาวกว่าเดิม เรามาดู ช่างใหญ่เขาทำกันนะ ว่าเขาทำกันยังไง เอาคาบูมาใส่หัวฉีดครับ ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ ก็รอดูครับ ช่างใหญ่เขาจะโมดิฟายให้ดู แล้วเรารอดูตอนทำเสร็จเลยนะครับ นี่ก็คือแบบโมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆที่จะทำให้รถมันวิ่งได้ ให้มันขับได้ ก็คือมาทำเองกับมือนะครับเจ้าของรถ โอ้ฮะ ระหว่างที่เราดูรอช่างทำแล้วก็จะมาดูก่อนว่า รถคันนี้เป็น รุ่นGTX นะครับ GPX คือว่า ตอนแรกมันก็ขับได้อยู่นะ มันมีคนหนึ่งมันอวดเก่งครับทำไปทำมาพังครับ เลยต้องรื้อทำไม รื้อคนเดียวไม่ว่าครับลำบากพวกผมด้วยนะ ไม่เป็นไร พี่น้องกันก็เลยช่วยกันไปครับ ช่วยได้ ก็ว่าเครื่องตัวนี้คือมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรไม่รู้มันเดินไม่อยู่ครับ มันดังก็แค่ไม่รู้ก็เลยเอากลับมาทำเองประกอบเครื่อง ไปกลับไปตะกล้องมาดูที่ช่าง เราก็เหนื่อยแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วขอฝากติดตาม EP 2ด้วยนะครับไป